สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนล
Padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
พ่อแม่พูดถึงเอิ้นมาเด้อ น้ำมนต์
ครับ ผมมาซื้อผลไม้ประจำ
มาลุงเชิญนอก ไปเชิญนอก
ยังไม่แก่ ยังไปเรียกลุงพล มาเรียกเนาะ
เป็นลูกเขยคนโตครับ
แม่ไปนะ แต่แม่ไม่ได้เข้าไป วันนั้นไม่มีคน ว่าจะไปน้ำ มันจะปา มันจะปา เพราะแม่อยู่วัดปา
ครับ
มันจะปา มันจะปา
ครับ
คนน่ะขึ้นรถไถอยู่ใช่แน่เลย ขับรถไถเอง
ครับ
ใช่ไหมป้าแตน
ขับอยู่ประจำ
เออ ขับไปนอนเป็นผู้นำเลย ลุงพลป้าแตนสวย ลูกชายก็น่ารัก
ไปข้างนอกเลย
ค่อยนะลืมเจ้าไปแล้ว แต่เจ้าก็จับมือค่อยไปเด้อ
เดี๋ยวเราไปทานข้าวนะครับพี่ครับนะ ก็แล้วคลิปแล้วถ้าดูช้าแล้วนะทุกคนไป
มีสาย ช้าของเพื่อนหน่อยว่าติดสายรองเท้า ฮะเขาลงข้างง่าม
กลับเลยนะ กลับเลยก็ได้
กลับเลย
กลับเลยก็ได้
อันนี้ไม่มีอะไรแล้วแต่ข้าว โอ้ยพอข้าวกินเยอะ เอากินโจ๊กเยอะนะ
ฮะ
กิน
ไปกินเนี่ยนะ
ไปก็ได้
ไปกินนั้นก็ได้
ไปทานข้าวเลยว่าเราเวลาเท่ากัน
ค่ะ วันนี้ป้าแต่งตัวสวยมากเลยนะคะรองเท้าสวย
รองเท้าสวยมาก
รองเท้า คู่กับชุดเลยนะ
ลุงเด้อ
ตอนนี้ลุงก็จะไปลานนะคะ
ป้าถอนไม่ได้เลย
ป้าไม่ต้องถอดแล้วป้า
เดิน
คิดว่าจะไปนู่น
สบายดีไหมคะ
สวัสดีค่ะท่านนายกสวัสดีค่ะ
ทำงานหนักกว่าช่วงพร้อมเลย ว่าได้ไปบ่ได้ค่อยเข้าไป
ออกถ่ายคลิปเองค่ะช่วงนี้
อ๋อ
แอดมินนำเนี่ยเจ้าของ
พร้อมต้องบำรุงขึ้นอีกสักนิดนึง
แล้วท่านนายก
ครับวันนี้มาทำบุญมาทำบุญ วันนี้คนบุญเจอกันนะครับ
คนบุญเจอ
ทำบุญสะสมบุญ บุญนี่บ่มีไผปันแจกมันแหกบ่ได้คือไม่
แขกผู้มีเกียรติ
เอ้ยพญา
คือนั่งเงากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นบ่กินพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าแต่ว่าตำรวจเพิ่นว่าบางอย่างนี่บุญมีบ่มีไผแจกบ่มีไผปันแจกพระเพิ่นว่าเพิ่นว่าอันนั้นมันบ่คล่องอะนะ มันว่าบ่เป็น
ต้อง
มันต้องคล่องครับ
คนจอ
อันนี้บัดบุญนี่บ่มีไผปันแจกพระว่า
คำพญา
ครับ
คำนายกคำพญา ดูบงนี่
ปัญญาหลายปัญญาหลาย
ดูบงนี่คลิปไปเด้อดูบงนี่เด้อ
นิทานก้อมก็หลายแล้วครับแต่ว่านิทานก้อมก็หลาย นิทานก้อมวันนี้นะครับดีใจดีใจนะครับเห็นลุงพลมาวันนี้นะครับมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับดีใจ ครับสะสมบุญคนเราถ้าไม่ทำบุญร่วมกันไม่ได้เจอกันพระธุดงค์เขาบอกผมฟังว่า ถ้าเราทำบุญร่วมกันแต่ชาติปางก่อนเราจะได้พบกัน ให้เจ้าคือกันแต่มาพบกับป้าแตนคือทำบุญร่วมกันป้าแตนมาพบคนคือทำพบกับผมกับทำบุญร่วมกัน ถ้าไม่ทำบุญร่วมกันไม่ได้เจอกันครับ
ช่วยกัน
ฉะนั้นไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ
แมนไม่ใช่จะลบหลู่
ครับ ครับ
ช่วยกันนะ
แล้วเดี๋ยวที่พวกเราขอตัวเนาะ
ครับครับ
ขอตัว
ไม่ทานข้าวด้วยกัน
เดี๋ยวเวลาบอกผมกลับหน่อย
ครับ
รับประทาน
เพื่อนกำลังใจระเบียบแถวเพิ่นอยู่
ด้านใน
ครับ ปล่อยไว้ก่อนไงแป๊บเดียว
หน่อบ้นกินเข่ากันเลยนะครับ
ได้ ตอนนี้จะกลับ
สวัสดีครับ ข้าราชการบำนาญครับเชิญครับ
ไปพี่ครับเดี๋ยวพาพี่ไปดูการจัดแถว
ตั้งวงนะครับทานข้าวร่วมกับ ตำรวจ ไม่แน่
ปักธงที่เสา
ข้าราชการบำนาญตำรวจเก่าสอนอมุ่งไผนะครับ กินข้าวร่วมวงห้องท่า
เวลาเอกสารเราผ่านระบบจะง่าย ความร่วมมือเนี่ยยาก
นะครับกินข้าวร่วมท่านะครับตำรวจรุ่นน้อง
เขาก็ว่าในอำเภอเอกสารผมเซ็นให้ผม
นะครับ
ไปก่อนเลยถ้าเราไม่ร่วมร่วมทำร่วมกับเพื่อนมันก็ยาก
ตำรวจสตรี ครับตำรวจรุ่นน้องนะครับ
ทำการทุกอย่างถ้าเราไม่สนิทกันมันก็ไม่ราบรื่น
กินข้าวกับน้องก่อน
ถ้าคนเราไม่สนิทกันก็ราบรื่น
เดี๋ยวลง นะครับ
นะครับครับผมครับ
ดูแลแขกด้วยนะครับ
แต่แล้วอยู่กับชุมชนผูกพันกับชุมชนในความว่ามันจะนั่งง่ายครับ
นะ ตั้งวงกินข้าวกัน
ชุมชนหักเข้ามันก็สบาย ถ้าเราไม่เข้ากับชุมชน ไม่ให้ความรักคนเขาก็ไม่รักเรา
หลังจากร้องเพลง
ครับ
ธงชาติเสร็จนะครับก็คงรับฟังข่าวสารนะครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
โดยท่านผู้กองสมใจนะครับ หลังจากฟังธงชาติเสร็จก็จะสั่งแถว
ครับ อันทอดต้นเทียนบ้านอันเขาสีไปบ่
หันหน้าเข้ามาหาทางสแตนนะครับ
ไปค่ะ
รับฟังสารจากผบ.
ผมไม่ได้ไปผมฝากไป
ตร.
สารสีฝนตกหมดแต่
ถวายสัตย์ปฏิญาณตน
ผมคารวะ
ไปห้วยน้ำเที่ยง
กล่าวอุดมคติตำรวจก็เริ่มพิธีครับ
สรสีมือวันอาทิตย์
ครับ
น่าจะไม่ได้ไปแต่ไปห้วยน้ำเที่ยงวันนั้นฝนตก
ผมไม่ได้ไป ผมไปคารวะ
แล้วก็วันต่อมาก็ฝน
ไปคารวะกับหลวงพ่อพยานจิตาจารย์เพิ่นไปสายบึงกาฬสายสุดท้าย ก็ได้ไปนะเพิ่นจนค่ำจึงจะกลับมา ผมก็ฝากซ่องไปอยู่ สะสม
ก็จะมี
ก็จะมี
นายตำรวจ
ตำรวจ นะครับ ทางการ นะครับ ก็ทำการ
ใจ
สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นการ
ผู้